สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นการประชุมเพื่อรองรับต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ข้อมูลในเรื่องของการแพร่ระบาดต่างๆเหล่านี้ในต่างประเทศนั้นเป็นข้อมูลที่รับจากกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รายงานเพิ่มเติมมาจะเห็นได้ว่าจากสื่อทั้งไทยและต่างประเทศก็ออกมาอยู่แล้วในขณะนี้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมาทบทวนกันดูที่ว่าเราจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็คือในเรื่องของมาตรการต่างๆที่รองรับคนต่างประเทศที่เข้ามาโดยไม่อยากประเทศที่เสี่ยงประเด็นที่หนึ่ง อันที่สองเราจะดูแลคนไทยได้อย่างไรนะครับบนมาตรฐานอันเดียวกันแต่อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะเนื่องจากเขาสิทธิการเป็นพลเมืองไทยอันนี้ก็มีความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็พูดกันถึงเรื่องของการเข้ามาทางตรงและทางอ้อมที่หลายคนก็ไปข้อกังวลว่าทางตรงบินตรงเข้ามาประเทศไทยได้เลยผ่านมาตรการกรองอยู่แล้วคราวนี้การบินอ้อมเนี่ย โดยมีประเทศต้นทางมาจากที่อื่นเนี่ยจะทำยังไงอันนี้มีข้อสรุปไปแล้วนะครับ ในส่วนของพื้นที่ควบคุมมันก็มีแยกออกเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนแรกคือของ คนต่างประเทศนะครับที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง นะก็มีเตรียมการไว้ที่สนามบินนะครับโรงแรมที่มีพื้นที่ ควบคุมโดยเฉพาะนะครับจัดไว้โดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้โดยสารเหล่านั้นเขาจะมาอยู่ในประเทศไทยกี่วันแต่เขาต้องยอมรับว่าเขาต้องมาถูกกักตัว 14 วันที่โรงแรมที่สนามบินนะครับอันนี้ก็ให้รับทราบไว้ด้วย ต่อไปมาตรการคัดกรองวันนี้เราก็ต้องมีมาตรการที่ชัดเจนขึ้นวันนี้มีหน่วยปฏิบัติมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตม.ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขนะครับที่ประจำอยู่ตามสนามบินนะหรือตามพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะท่าเรือท่า อากาศยาน นะแล้วช่องทางต่างๆก็มีในส่วนของ กลาโหมมาด้วยอยู่แล้วซึ่งมีการสกรีนอย่างเข้มข้นในขณะนี้ในพื้นที่ชายแดนต่างๆทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพูดถึงเรื่องมาตรการคัดกรองเดี๋ยวก็อาจจะต้องชี้แจงเพิ่มเติมว่ามันทำได้ยังไงตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ต่อไปในเรื่องของ คนที่ผ่านเข้ามาในระบบถ้าสมมติเข้ามาตามกติกาที่ว่านี้แล้วนะครับเข้ามาประเทศไทยมันอาจจะต้องมีความยุ่งยากมากยิ่งขึ้นซึ่งนี้จะมีมาตรการผ30นะที่มาตรการตรงนี้ออกมาโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับ ต่อไปในเรื่องของถ้าไปโดยความเข้มข้นของมาตรการของรัฐในเรื่องของการคารันทีเนี่ย ในพื้นที่เนี่ยมันก็จะต้องต่อมาจากสนามบินเลยมีการขนส่งบริการขนส่งไปถึงจังหวัดที่เป็นภูมิลำเนาโดยกระทรวงคมนาคมจะเป็นคนจัดรถยานพาหนะที่ปิดนะเป็นรถโค้ชรถบัสโค้ชนะคือจะไม่มีการปล่อยคนลงข้างทางอีกโดยเด็ดขาดจะส่งไปถึงพื้นที่ ต้นทางของกระทรวงมหาดไทยจังหวัดต่างๆซึ่งขณะนี้ในส่วนของจังหวัดแต่จังหวัดเนี่ยจะมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าพนักงานลงไปอีกไปถึงผู้ว่าไปถึงสาธารณสุขจังหวัดแล้วใครที่เกี่ยวข้องอีกเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปตรวจสอบตาม ครัวเรือนต่างๆเหล่านี้ทุกคนมีหน้าที่ตามกฎหมายอีกประการหนึงคือคนที่เข้ามาจากต่างประเทศเขารู้อยู่แล้วว่าใครเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานอีกคนหนึ่งที่จะคอยตามเพื่อนของเขาที่มาด้วยกันว่าอยู่ที่ไหนหนีไปไหนต่างๆจะมีการ report เข้ามานะครับอันนี้กำลัง เร่งรัดในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันเพิ่มเติมอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นจะให้เกิดความมั่นใจในพื้นที่ด้วยไงว่าทำไงเราจะควบคุมคนเหล่านี้ได้นะครับ คนไทยนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่ามาตรการทุกมาตรการเป็นมาตรการกลางออกไปนะครับ ประเทศที่เรา ดูแลเป็นพิเศษใน4ประเทศเพราะนั้นคนไทยที่มาจาก4ประเทศตรงนี้จะต้องผ่านมาตรการคัดกรองและนำเข้าสู่การ เฝ้าระวังนะครับในพื้นที่ที่กำหนดในภูมิลำเนาโดยมีเจ้าหน้าที่ ติดตามกับดูแลถึงครัวเรือนถึงบ้านพัก นะทุกคนจะต้องรับผิดชอบและมีความผิดในกรณีที่หลบหนีออกมาออกนอกบ้านไม่ไปตามกติกา นะมีการลงโทษทั้งปรับทั้งจำ และคราวนี้กฎหมายมีอยู่แล้วตอนนี้เราพยายามใช้กฎหมายที่มีอยู่แล้วทุกตัวให้สามารถดำเนินการได้นะครับ อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวันนี้ผมก็จะให้ทางกระทรวงประเทศนั้นติดต่อพูดคุยกับเอกอัครทูตประจำประเทศไทยและในการที่ส่งข่าวถึงข้อมูลถึงมิตรประเทศของเราอันนี้เป็นความจำเป็นนะครับต้องบอกให้ทราบว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างไรเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในส่วนของกระทรวงประเทศอีกอันหนึ่งก็คือสถานทูตทุกสถานทูตแล้วก็สถานกงสุลก็จะเตรียมการรองรับมาตรการเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะเป็นต้นทางที่ต้องมาเพราะสรุปว่าทุกคนต้องไปขอ วีซ่า ใช่ไหมในระบบเดิมทั้งหมดใช่ไหม การยกเลิก VOI VOR ต่างๆยกเลิกมีกติกาอยู่แล้ว VOA กับพ30นะ อันนี้นายกขอโทษที่ผมพูดผิดไปบ้างนะเพราะมันรวบรวมเยอะไปหมดเลยนะก็เห็นว่าเนี่ยเราให้ความสำคัญนะแล้วข้อสำคัญคือผมขอความมือกับทุกภาคส่วนต้องไว้ใจในกระบวนการเหล่านี้แล้วท่านก็ต้องร่วมมือท่านช่วยกันดูแลนะถ้าปล่อยเจ้าที่แล้วก็ไม่ร่วมมือมันก็มีปัญหาหมดนั่นแหละทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องปฏิบัติทั้งกฎหมายทั้งเจ้าหน้าที่ มันเข้าใจกฎหมายทั้งในเรื่องความร่วมมือปฏิบัติตามกฎหมายกติกาของเราทั้งที่กำหนดไว้ทั้งหมดถ้าเราไม่ทำแบบนี้สถานการณ์มันอาจจะควบคุมไว้ไม่ได้ในระยะต่อไปนี่คือสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญแล้วเตรียมการมาเพื่อไม่ต้องการให้ไปแพร่ไปสู่ระยะที่3ตอนนี้อยู่ระยะที่2นะแต่ทั้งนี้สถานการณ์รอบบ้านหรือประเทศอื่นในโลก เริ่มมีการแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้นนะเราต้องสกัดกั้นตั้งแต่วันนี้นะครับโดยมีมาตรการที่เหมาะสมนะเพราะฉะนั้นหลายคนก็ต้องการอย่างง้นอย่างนี้เราต้องหามาตรการที่เหมาะสมแล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจเตรียมเจ้าหน้าที่เตรียมรองรับทั้งหมด นะก็ยืนยันว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเข้มแข็ง ให้มากที่สุดนะครับแล้วผมก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ทำงานหนักอยู่ทุกวันนี้ทำยังไงจะมีการตรวจสอบคัดกรองได้เต็มประสิทธิภาพและเจ้าที่มีเวลาที่ จะหมุนเวียนโรเตทกันได้บ้างและนี่คือสิ่งสำคัญผมเป็นห่วงบุคลากรนะทั้งพลเรือนตำรวจทหารสาธารณสุขต่างๆตม.ก็ภาระหนักทั้งสิ้นน่ะผมก็เกรงว่าถ้ามันยังคงให้มีการดำเนินการเช่นเดิมในการเข้าออกประเทศต่อไปเนี่ยบางทีมันก็เกิดปัญหากับเจ้าหน้าที่ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่เขาด้วยนั่นคือความห่วงใยที่ผมมีให้ทั้งประชาชนเจ้าหน้าที่ส่วนราชการทั้งหมดที่ทำงานด้วยกัน นะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างก็เดี๋ยวคุณอาทักถามกับ บรรดาท่านรัฐมนตรี ต่อไปนะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าอยากจะถามอะไรก็ถามมาแต่ขอให้เสนอข่าวด้วยความระมัดระวังอย่าเสนอ เอางั้นตรงนี้จับผิดจับถูกคำพูดของผมบางทีนะเพราะว่าผมพูดในระดับนโยบายกว้างๆของผมลงไปรายละเอียดมันมีรายละเอียดแต่หลายอย่างจะต้องไปทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย นะการออกประกาศการอะไรต่างเราเช็คหมดแล้วว่าเราทำอะไรได้บ้างพรบอะไรบ้างนะหลายอย่างนะครับก็ยืนยันว่าเรามีความพร้อมในการรับสถานการณ์ในขณะนี้นะตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วก็เผื่อไว้สถานการณ์ที่มันจะอาจจะมีการแพร่ระบาดไปมากขึ้นเราเตรียมการตรงนี้อย่างน้อยก็เตรียมการตรงนี้เพื่อรองรับว่าไม่ให้มันขยายไปต่อไปวันข้างหน้านะขณะเดียวกันที่มีอยู่ก็ต้องแก้ปัญหาวันนี้เราก็ไปตามเก็บมาได้หมดแล้ว นะจากข้อมูลจากที่หลบหนีกลางทางบ้างอะไรบ้างตามมาหมดแล้วล่ะนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจแล้วกันเพราะคนมันเยอะไง วันๆคนเข้ามาเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นต้องมีมาตรการที่จะทำยังไงให้ เขาอาจจะต้องเข้ามาน้อยลงเพราะฉะนั้นผลกระทบก็จะเกิดขึ้นกับภาคธุรกิจด้วยอะไรด้วยนั่นแหละคือสิ่งที่รัฐบาลต้องคิดให้รอบคอบทุกอัน นะหลายคนก็บอกว่ามันก็แย่อยู่แล้วนี่เพราะฉะนั้นก็ หยุดไปเลยถ้าดีกว่ายังไงมันก็แย่อยู่แล้วคิดอย่างนี้มันคิดลำบากเนาะ นะถ้าเป็นรัฐบาลเองแล้วจะรู้ว่ามันคิดยากแต่เราต้องหามาตรการที่เหมาะสมนะเดี๋ยวรายละเอียดต่างก็คงจะตามมาแล้วก็ในระหว่างที่ทุกอย่างยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการตรงนี้มาตรการเดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่เข้าประเทศเราจะลดลงเป็นจำนวนมากจากมาตรการที่ออกไปวันนี้นะ เพราะว่าต้องไปขอวีซ่าขออะไรต่างที่ประเทศต้นทางโดยเฉพาะประเทศที่มีสถานทูตของเราด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่มาตรการของเราต้องสร้างเข้าใจกับต่างประเทศเขาด้วยแล้วกันให้เข้าใจว่าเรามีความจำเป็นอย่างไรนะผมคิดว่าเราก็คงได้รับความร่วมมืออย่าลืมว่ายังไงเราก็วันหน้ามันก็ต้องพบกันต่อไปเนาะทุกประเทศนะทำยังไงจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเราก็เป็นประเทศที่ ดำรงความเป็นกลางในการสร้างความสัมพันธ์กับทุกประเทศอยู่แล้วเข้าใจไหมนั่นคือสิ่งที่มันต้องระมัดระวังหลายด้านด้วยกันนะโอเคนะครับผมขอเปิดการแถลงข่าวไว้เพียงเท่านี้ก็ขอให้ประชาชนคนไทยได้ร่วมมือด้วยและเข้าใจ นะการเสนอต่างๆมาผมก็รับทราบทั้งหมดนะถ้ามันมีข้อบกพร่องอะไรแก้ไขก็เสนอแนะมาในช่องทางที่เรามีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์มากกว่าที่จะไปตำหนิติเตียนด่าว่าใช้คำพูดหยาบคายในสื่อในโซเชียลเนี่ยผม ไม่ค่อย happy ตรงนี้นะกรุณาใช้คำพูดให้มันสุภาพหน่อยนะทุกเรื่องโอเคนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญต่อฮะ